เฮ้ย ตัวนี้ส้ม เอานี้แล้วกัน
เฮ้ยอันนี้หนวดน่ารักดี
ใช่ครับผม
ขอบคุณมากเลยครับเฮีย
ไม่ต้องขอบคุณหลายรอบเกรงใจแล้วเนี่ย
เฮียคุณไปแล้วได้แบบ
เป็นเฮียเองที่จะเกรงใจเหมือนแบบว่ามาเที่ยวด้วยกันจริงๆ จริงๆเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ถือว่าโอกาสมาเที่ยวด้วยกัน มา enjoy ด้วยกัน มาสนุกด้วยกันแล้วก็มาเสพบรรยากาศด้วยกัน ใช่
แล้วบรรยากาศดีมากครับ
ใช่บรรยากาศดีมากถ้าอากาศเย็นจะเป็นสถานที่อะไรดีที่ดีมากๆ
อืม
จริงๆการเดินทางเป็นอะไรที่ feel มาก ซึ่งเราก็ได้ถ่ายกล้องไปบ้างนะครับผม แล้วก็ มาท่าน้ำแล้วก็นั่งเรือมา
อืม
ก็มีพนักงานต้อนรับมา
นั่นเลยมาพนักงานต้อนรับดีมากครับ
แล้วก็เดินขึ้นมา ใช่แล้วก็มีน่าจะเป็นเจ้าของเป็นฝรั่ง
อ๋อคนเมื่อกี้ใช่ไหม
ผู้หญิงคนนั้นใช่ที่พูดแบบ ต้อนรับเราแบบต้อนรับแบบดีมากๆผมชอบตรงที่
อืม
คือเราจองห้องที่ไม่ได้มีอ่างจากุซี่ข้างหน้านะครับผมใช่แล้วเขาบอกว่า
แต่เขา อัปเกรด
ตอนนี้ก็ยังงงอยู่ว่าเขารู้จักเราหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เขาแต่เขาอัปเกรดให้ผมกับเฮีย
ใช่แล้วบอกว่าห้องนี้เป็นห้องที่วิวดีแล้วก็มีอ่างมากที่สุดแล้วก็คือห้องตรงนี้
อืม
เป็นวิวริเวอร์นะครับผมเป็นวิว
มาก
outdoor แล้วก็เห็นภูเขาที่ให้ดูตอนแรก
ชอบมากชอบวิวข้างหลังมาก
ใช่ซึ่งที่นี่จะมี เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์แป๊บนึงนะครับผมเพราะว่า
เขามีกิจกรรมให้
ใช่มีกิจกรรมให้ของทาง รีสอร์ทเรียกว่ารีสอร์ทใช่ไหมนะรีสอร์ทแหละ
อืม รีสอร์ท
รีสอร์ทแหละ ทางรีสอร์ทนะครับผมซึ่งเขาวางไว้ เราก็แวะมาไลฟ์เผื่อทุกคนคิดถึงกัน
อืม โอเค ก็ไม่เป็นไรอีกประมาณ10
แฮะ
นาทีเหรอ10 นาที 15
ใช่ใช่เดี๋ยวอีก10 นาทีเดี๋ยวไม่เกินนั้นเดี๋ยวนี่เพราะว่า
ใช่ครับเพราะต้องไปแล้ว
ใช่เหมือนเขาจัดตรงบาร์นั้นให้ด้วยบอกว่าเป็น private นี่ก็งงว่า
เขาจัด ที่เป็น private
มันมีด้วยเหรอแต่เหมือนเขาแบบ จัดให้เลยเมื่อกี้เข้าห้องมาก็จะมีใบใช่ไหมฮะใบ activity ว่า
อืม
แล้วเพิ่งอ่านแล้วบอกว่าคุณซีพึกและคุณหนูนิวชวลิน
คุณชวลิน
แล้วคิดในใจ เราจองชื่อเรา
ตอนจองเฮียจอง
เราจองชื่อเราคนเดียว
แต่เขาเขียนชื่อผมไปด้วยชวลินเขาก็
แปลว่าเขารู้ฮะเขารู้จักอันนี้ก็ไม่ได้ถามเหมือนกันว่าเขารู้จักเราหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> ก็แอบตกใจแบบเอ้ยรู้ชื่อผมด้วย อุ้ยอันเมื่อกี้ก็น่ารัก
นะครับผม
อืม
ก็มีหลายกิจกรรมมากๆแล้วก็มีกิจกรรมที่รวมอยู่ในแพ็กเกจนะครับผมแล้วก็ถ้าอยากทำกิจกรรมอื่นๆเขาบอกว่ามาที่นี่ ก็ไม่ได้ไปไหนกันก็ทำกิจกรรมของที่นี่มี
อืม
เดินแบบธรรมชาติชมธรรมชาติหลายอย่างมาก ใช่
มีช้างด้วยครับ
พวกนี้ใช่ตอนที่เรานั่งรถมาก็มีช้างไง
มีช้างเห็นช้างหลายตัวเลย
เห็นช้างหลายตัวเลย เฮียเป็นช้างเหรอมองหน้า
ช้างตัวใหญ่
ช้างตัวใหญ่กว่าเฮียตั้งเยอะ
ตัวใหญ่
ใช่ที่พักดีมากครับผมเดี๋ยวไว้มารีวิว นะครับผม
อืม
ตอนนี้ หนูนิว happy ไหมครับ
happy มากเลยครับ happy ตั้งแต่แบบ ตั้งแต่เจอพนักงานข้างล่างแล้วไม่ happy ตั้งแต่มาตอนเช้าแล้วครับอุ้ยฟิลเตอร์อะไรเนี่ย น่ารัก แล้วแบบก็มีเสียงแมลง
ใช่ก่อนหน้านี้ทุกคน
เต็มเลย
ก่อนหน้านี้ขำมากก่อนที่จะมาไลฟ์แล้วได้ยินเสียงตุ๊กแกซึ่งแปลว่าเรามาถึงแบบแหล่งธรรมชาติจริงๆแล้ว
อืม นี่เสียงตุ๊กแกดังมากแต่ผมหาตัวไม่เจอครับ
นะฮะ หาตัวเจอจะทำอะไร จะหาทำไม
จับ ล้อเล่น <laughs> ผมไม่กล้าจับหรอก
กล้าจับไหม
ไม่กล้า
ไม่เสื้อเปลี่ยนเลยที่นี้ก็สวย ฟิลเตอร์หนูนิวยังรอด
มาถึง มาถึงก็เริ่ม
ฟิลเตอร์นี่ฟิลเตอร์จมูกนี่ใช่ไหมหนูนิวยังรอดใช่ไหมฮะ
พอมาถึงที่พักก็รู้สึกเริ่มง่วง นิดนึง
ใช่แต่ไม่ได้เราต้องไปทำ
อยาก
activity ก่อน
ใช่เอาให้พิธีก่อนตอน1 ทุ่มเขาก็เหมือนมีจัดอะไรให้สักอย่างครับต้องไปดูว่ามีอะไร
ใช่เป็นกิจกรรมของเขาเราต้องมาแล้วเราต้องคุ้มนะครับผม
อืม
ใช่แต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะอยู่แบบที่พักละแวกนี้แหละ
อืม มันมีแค่อยู่ในห้องแบบไม่ต้องออกไปไหนก็ผมก็ ดีก็แบบดีมากๆแล้วอ่ะ
ดีใจที่ชอบนะครับ
ชอบอยู่แล้วจริงๆไปไหนก็ได้ครับ ไปได้ไปได้ทุกที่แหละ <laughs> ที่นี่แพงอีกแล้วทุกคน
ก็บอกแล้วอย่าพูดถึงราคา
ก็อยากบอกให้ทุกคนรู้เฉยๆว่าแพงอีกแล้วครับแพงมากด้วย
ก็อาทายพูดตรงแพงไหม
แพง
พอมาถึงก็รู้สึกว่าคุ้มนะ
ก็คุ้ม
กับแพ็กเกจนี้
คุ้มครับแต่ว่าก็แพงอ่ะ <laughs> ก็แพงอยู่ดีขอบคุณครับ
แปลว่าเราถ้าแพงเราต้องใช้เวลาให้คุ้มเฮ้ยขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณด้วยไว้ด้วยไม่มีมือ
อืม อันไม่กว่า
เนี่ยซีเสียงดังอีกแปลว่าสัญญาณไม่ดีอะครับ ผมต้องทำไง
ไม่รู้อ่ะ
เกี่ยวไหมเร่งเสียงวอลลุ่มแล้วแบบ ใช่นานๆนานๆทีมาครับผมไม่ได้แบบว่า ติดหรูหราอะไรนานๆทีแบบได้มาอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี นานๆทีกลับมาที่นี่ด้วย
อืม
นะครับผม
เดี๋ยวครั้งต่อไปนี่ผมไม่รู้จะพาเฮียไปไหนอะไรบ้างเฮีย
พาไป
พามาผมจะแบบที่
แบบ พาไปแบบ ธรรมดาธรรมดา ก็ได้ก็อย่างที่บอกไป
เฮียมา
พาไปที่ที่อยากให้ไป
เฮียพามาแต่ละที่คือแบบ
อารมณ์มันจะมี feel แบบเกรงใจใช่ไหมมันไม่ต้องเกรงใจ chill มาก
ได้พาเฮียไปเดินตลาด
ตลาด กาดหลวงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่รู้ยังไม่ได้คิดครับ
ทุกคนทำอะไรอยู่ฮะ
ราคามันคุ้ม
ใครเคยมาบ้างครับผม
อืม
ถือว่านานๆมาทีแต่สวยมาก แต่ตอนนี้
ให้ทุกคนดู
นี่ เฮ้ยฟิลเตอร์นี้ทำให้ฟ้าสีสวยขึ้นนะ
อืม น่าสวยมาก
จับอะไรแมลงเหรอ
จับ
หิวใช่ไหม
เนี่ยมันมีแบบเหมือนตรงอันนี้อ่ะ
พระอาทิตย์ คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้แบบสวยๆจับ
เราไปไว้ไหน
แล้วก็มาไว้ตรง นี้ ตรงนี้ <laughs> ทุกคนไม่เห็นว่าผมไว้ตรงไหน
เย่
อุ๊ย อุ๊ย
อะไร
จิ้งจก
ไม่เป็นไร เดี๋ยวจับไปให้เน็ต หยอกค่ะ เราสารพอครูจิ้งจก
ไม่คัน
เห็นแอบเห็นคนเล่นเทรนมีคนเล่นแฮชแท็กด้วยใช่ไหมแฮชแท็กชื่ออะไรนะ
ไป
ไปโซ
ไปโซนที่เชียงรายหรือเปล่าครับใช่ไหมผมเขาแอบเข้าไปดูอยู่เหมือนกัน
นที่เชียงราย
แล้วแบบเล่นจนติดเทรนด้วยนะครับ <laughs> ตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะ500,000กว่าแล้วด้วยทุกคนน่ารักกันจังเล่นน่าจะเล่นให้แต่เมื่อวานแล้วครับมันเห็นอยู่
ตีกลองข้างหลังอ๋อเพิ่งรู้ว่ามันเป็นแบบกลองยาว ถ้าเฮียทำมือถือตกลงไปอ่ะ ถ้าเฮียทำมือถือตกลงไปอ่ะ
มีมาตี
มีเด็กซนครับ เอิงชะเอิงเอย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 
ตีไม่เป็นอ่ะ ไม่เคยตีอันนี้อ่ะไม่กอง ก็แบบ แต่
กองยาว
ตีเป็น
ตีแล้วก็ต้องร้องแบบโหโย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 
เย้ ฮะคือ
มีเด็กซนคึกฮะ
แล้วก็โดดลงไปเลย
ทุกคนเดี๋ยวเราจะแวบมาไลฟ์เรื่อยๆแหละแต่วันนี้เดี๋ยวต้องไปแบบกิจกรรมแล้วนะมาคุยกันนะครับผมขอบคุณทุกคนที่แบบ เล่นแท็กกัน
อืม
วันนี้ก็ตั้งใจพา
ใช่ครับ
หนูมา double date ที่นี่ก็หวังว่าจะมีความสุขเฮ้ยต้องหันทางนี้ก็หวังว่าจะมีความสุข
มีอยู่แล้ว
enjoy happy happy
อืมมีครับมีมากๆด้วยจริงมีตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ถ้าป๊าป๊ามามาดูอยู่ไม่ต้องห่วงฮะเพราะว่าเฮียซีดูแลดีครับ
ใช่ครับป้าม้า
ไม่ต้องหายห่วงฮะ
ป้าม้าแล้วก็
บางทีแบบเมื่อวานเหมือนคนคอมเมนต์มาใช่ป้าคอมเมนต์มาแต่เราไปเห็นในแฮชแท็กไงกลัวป้าเป็นห่วง
ป้าว่าดู เอย อืม ป้าว่าดูแล
บางทีแบบไม่ได้อ่านคอมเมนต์
อืมใช่เฮียดูแลดีมากครับไม่ต้องเป็นห่วงทุกคนเลย
แม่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 เจเจอาหมวยอาอีอาอาทุกอานะครับป้าเป้ยทุกคนป้าปานะครับไม่ต้องเป็นห่วง
อืม ใช่ครับไม่ต้องเป็นห่วงผมนะ
น้องนะครับผม ใช่เป็นห่วงผมดีกว่าครับเพราะผมอาจจะสะดุด ยอดหญ้าแล้วก็ล้มลงไปปุ้ม
แต่ วันนี้เฮียไม่สะดุดเลย กลัวผมกลัวเฮียทำโทรศัพท์ตกมากเลยฮะมันสูง
อ่ะ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ขยับ เข้ามา
ให้หนูเกื้อนำดู
หึ
ให้ถือ
ให้ผมถือเหรอ
ทุกคนและของทุกอย่างเป็นรูปช้างน่ารัก
ใช่
นี่ก็ช้าง
อันนี้ก็ช้าง อยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่น่ารัก
อาลาดิน
รูปเรือ
แต่อยากรู้ว่าตรงนี้เปิดยังไงอะไฟอะ
อะไร
คือหรือว่าเป็นไฟโซลาร์เซลล์
อืม อ๋อไฟตรง
ไฟตะแกรงเอ้ยตะเกียง
ถือตรงนี้ก็กลัวโทรศัพท์ตกเหมือนกันนะสูงมาก
หรือว่าเปิดตรงนี้
อยากเล่นไปแล้ว <laughs>
อ๋อปลั๊กไฟ
ผมถ่ายเฮียอยู่
ปลั๊กไฟฮะไม่ได้สวิตช์ไฟ
ไหนอ่ะอ๋อ
ต้องถือว่าต้องเปิดในบ้านเหรอ
ถ่ายตามถ่ายเฮีย
ตามติดชีวิตเฮีย แล้วรถแบบรถทางรีสอร์ทสวยด้วยเนาะ
อุ๊ยใกล้มาก อืม
รถทางรีสอร์ทเป็นเหมือนรถแบบโกโบริอะ อารมณ์แบบ
อยู่ฝั่งนี้ดีกว่า
รถสมัยแบบ สมัยยุคเหมือนทหารอะไรเงี้ย
อืมเหมือนมาย้อนยุค
อ๋อเจ้า รับสำรับอะไรดีครับ
ไม่เอาสำรับครับ
เอาอะไรครับ
กิน เอา ไม่รู้ครับ
โอ้ยสวยอ่ะถ้าอากาศดีกว่านี้น่าจะแจ่ม แต่นี่ก็อากาศดีแล้วนะมันก็แบบ
อืม
feel
ถ้ามาหน้าหนาวผมว่าน่าจะ ดี
หน้าหนาวก็ต้องมาแล้วมีคนกอด
มาหน้าร้อนก็มีคนกอดได้ ไม่ต้องหน้าหนาวก็ได้
ใช่หน้าไหนก็มีกอดได้
อืม
แต่ที่นี่มีสีหน้า
ฮะ อ๋อเพราะว่า Four Season
<laughs> หนูบอกพิกัดไปเรียบร้อย
<laughs>
ได้ไว้มากันได้นะครับสนุกสนุก enjoy มาเที่ยวแบบธรรมชาติ
อืม
พามาแบบเหนือสุดในสยามชายแดนสามแผ่นดินถิ่นวัฒนธรรมล้านนา
อืม
ล้ำค่าพระธาตุดอยตุงคำขวัญเชียงรายครับ
เฮียจำได้ไงอ่ะ
ก็พูดมาแต่เด็กอะปกติก็จำอะไรไม่ค่อยได้หรอกมัน
หรอ
ทุกคนเหมือนแบบมีคนเรียกว่า
ไม่รู้อ่ะ
ได้เดี๋ยวจะไปแล้วนะครับทางแสงทางนี้ด้วยแสงทางนี้ด้วย
เดี๋ยวเราจะไปเลย 38 แล้ว
เดี๋ยวมันจะมืดแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวขอไป enjoy your life in รีสอร์ทนี้ก่อนนะครับ
ใช่ครับ <laughs> ไปทำกิจ
อุ้ยรถแท็กเตอร์
กรรมโอ้ยเรืออันนั้นเรือ
โอ้ เรื่องยาวรถแท็กเตอร์
เรือ <laughs> อะไร เสียงดังอยู่เหมือนกันว่ะ ดี
กี่โมงแล้วอะ
39ครับหรือว่าเราไปเลยไหมเพราะว่าทุ่
เราต้องไปแล้วแหละไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทัน
มหนึ่งเราต้องไป
อันนี้บอกว่าพี่ครับ ถ้าผมจำกิจกรรมไม่ได้จะตามผมไหมครับเขาบอกตามครับ
โทรมาตามครับ <laughs> แต่เดี๋ยวเราก็ไปแล้วนะคร
ใช่เดี๋ยวเราไปสายั
บใช่
ไม่เราเจอกันครับ
บ๊ายบายครับ สวัสดีทุกคน
สวัสดีปีใหม่สงกรานต์ขอทุกคนมีความสุข
ใช่ครับ
happy เหมือนพวกเรานะครับ
สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปเจอกันอีกครับ
เดี๋ยวไว้มาไลฟ์ใหม่พรุ่งนี้
บ๊ายบายครับ รักจูหน่อย